วิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์ iPhone ค่ะ เมื่อคุณครูส่งลิงก์ให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนกดเข้าไปที่ลิงก์ค่ะ สังเกตที่มุมบนด้านขวามือนะคะ จะมีลูกศรชี้ออกนะคะ ให้นักเรียนกดไปที่ปุ่มนั้นค่ะ แล้วกดคำว่าเปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นค่ะ ลิงก์นะคะจะถูกส่งมาเปิดที่แอป Safari นะคะ สังเกตที่ด้านล่างนะคะ จะมีปุ่มลูกศรชี้ออกนะคะ ให้นักเรียนกดไปที่ปุ่มนั้นค่ะ แล้วเลือกคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอโฮมค่ะ กดคำว่าเพิ่มที่มุมบนด้านขวาค่ะ แอปพลิเคชันก็จะถูกปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์แล้วค่ะ ทดลองเปิดโดยการกดเข้าไปที่แอปค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถเปิดใช้งานแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์ iPhone ได้แล้วค่ะ